สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอเปิดกันที่ Oracle Card นะคะ มีไพ่ขึ้นพลังงาน Spaceship นะคะ อ่า Go Tree นะคะ เอา Let them go เนาะ มีอะไรจ๊ะ Phoenix พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ อยู่ในจุดของการที่มันจะมีแง่มุมของการที่เราเหมือนช่วงเวลาเนี้ย ถ้าเรามีเป้าหมาย มีความหวัง มีความฝันนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าเราอย่ากลัวที่จะแบบ จะทำสิ่งนั้นๆเนาะ แล้วก็อย่าให้ เอ่อ ใครมาแบบฟิกคุณว่าคุณต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะ พลังงานที่เกิดขึ้นมันว่ามันมีลักษณะของการที่แบบอาจจะปลดปล่อยมันไปบ้าง อืม ปล่อยมันไปกับสถานการณ์กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นแบบบางอย่างถ้าเราเก็บ อ่า มาคิด มาพิจารณาตัดสินใจแบบเยอะๆ แล้วมันไม่เวิร์ก ไม่โอเค ก็อาจจะถึงเวลาแล้วที่แบบต้องปลดล็อก หรือปลดปล่อยพลังงานเหล่านั้นไปนะคะ แล้วก็คือมันรู้สึกว่าอย่าให้ใครมาแบบว่าบอกว่าคุณต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ อยากให้มันเป็นเป้าหมายหรืออะไรที่ออกมาจากพลังงานความคิดความรู้สึกของคุณจริงๆด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย ทีนี้ภาพรวมพลังงานที่ขึ้นมามันมีเรื่องของการแบบ เอ่อ ที่อยากให้คุณได้เป็นตัวของตัวเอง ในแบบที่เราก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เหมือนแบบอย่าให้ใครมาฟิกว่าคุณต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นน่ะนะ แล้วก็อย่ากลัวในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรเพื่อตัวเอง หรือว่าแสดงศักยภาพอะไรบางอย่างออกมา คือเรารู้สึกว่ามัน มันทำได้ เออ มันเวิร์กได้นะคะ อย่ากลัวเลย คือบางคนแบบ อุ๊ย จะเริ่มต้นทำอะไรรู้สึกว่าไม่มั่นใจ รู้สึกมันจะเป็นไปแบบนั้นแบบนี้ได้ไหม มันจะ work ไหม มันจะโอเคไหม เอ่อ มนรู้สึกว่าต่อให้มันจะโอเค หรือมันจะไม่โอเค คุณเองก็แค่ยอมรับผลของมัน อืม มันจะออกมาเป็นยังไง แต่อย่างน้อยคุณก็ได้ทำใน way ที่คุณอยากทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ทารอตกันว่า พลังงานของชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะ ใช้เป็นสำรับกู๊ดคามานะคะ ธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ อัศวินถือไม้เท้า มีพลังงานห้าถ้วยนะคะ สามเหรียญ เก้าถ้วยค่ะ สี่เหรียญ ทิศทางพลังงานในความสัมพันธ์ตรงนี้มนว่าอยู่ในจุดของการแบบ เอ่อ พัฒนาตัวตน พัฒนาตัวเอง เหมือนกับคุณในช่วงเวลาเนี้ยอาจจะอยู่ในโหมดของการพัฒนาตัวเองอยู่นะคะ อยู่ในโหมดของการที่เราน่าจะใส่ใจกับการที่เราจะเติบโตไปอีกหนึ่งขั้น ไปอีกหนึ่งระดับเนาะ พัฒนาดูแนวโน้มดูแนวทางทางความรู้สึกว่าเราจะมีการพาชีวิตหรือพาตัวตนของเราไปในทิศทางไหนนะคะ ให้พลังงานให้พลังใจแล้วก็เป็นการพัฒนาตัวเองไปต่อใน step ต่อจากนี้อย่างเต็มที่นะ มันมีรูปแบบของเก้าถ้วยขึ้นมานะคะ มนว่าคือพลังงานความสุข อ่ะ คือพลังงาน happiness หรือว่าพลังงานอะไรที่มันแฮปปี้ดีต่อใจเนาะ ให้เป็นความสุข ให้เป็นความสมหวังนะคะ หรือรู้สึกว่าเราได้ทำอะไรตามเป้าหมายตามความฝันของตัวเองมากยิ่งขึ้น คือคุณอาจจะมองหาพลังงานที่ถ้าจะอยู่รอบตัวเราขอให้เป็นพลังงานที่แฮปปี้ อ่ะ ขอให้เป็นพลังงานที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกมีความสุข รู้สึกสบายใจ รู้สึกดี ประมาณนี้ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็มนมองว่าพลังงานต่อจากนี้มันจะเป็น ทิศทางในแง่มุมของ ความสัมพันธ์ที่มันจะก่อเกิดหรือว่านำคุณไปอยู่ในจุดที่คุณเองก็จะรับรู้ได้ว่าคุณเองต้องตระหนักแล้วก็คิดอะไรให้รอบคอบมากขึ้น ไพ่ขึ้นพลังงานสี่เหรียญ เรารู้สึกว่าช่วงนี้คุณจะคิด หลายหลายชั้นหลายรอบ ในการที่จะตัดสินใจหรือในการที่จะทำอะไรก็ตาม มีระบบมีสเต็ปของแนวคิดที่ขึ้นมา เป็นไปได้ว่ามันมองว่าก็จะมีพลังงานที่มัน ตอบโจทย์ต่อเนื่องหรือมีทิศทางอะไรใดๆก็ตามที่มันรู้สึกว่า มันก็ต้องทำมันก็ต้องพยายามประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวคุณน่ะมันจะมีอะไรให้คิดเยอะเพราะรู้สึกว่าบางคนมีประสบการณ์ ของความผิดพลาดของความเสียดายความเสียใจบางอย่างที่เกิดขึ้น เรารู้สึกว่ากลัวว่าถ้าตัดสินใจแบบนั้นตัดสินใจแบบนี้ สถานการณ์มันจะออกมาไม่ work ออกมาไม่โอเคในแบบที่ คาดหวังตั้งใจแล้วก็เป็นพลังงานของเรื่อง passion ทางความรู้สึกนะคะ เป็นสายแบบ พลังงานทางความรักที่มันจะ ก่อเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ อ่ามันรู้สึกว่ามันคือ passion มันคือ ความพยายามที่คุณจะทำอะไรสักอย่างในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ชาวธาตุดินเหมือนเราจะนำพาตัวเอง ให้เดินหน้าไปสู่ความมั่นคงมากขึ้น คือตอนนี้มันว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณคือคุณมีความฝัน คุณมีเป้าหมาย และที่ดีมากๆเลยคือการที่คุณมี passion ที่จะทำสิ่งนั้นๆ ว่าบางทีการที่เราจะทำอะไร การจะเดินไปถึงเป้าหมายมันก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้พลังงาน พลังกาย พลังใจเยอะมากนะคะ ฉะนั้นคนที่จะ success สำเร็จได้หรือก่อร่างไปอยู่ในจุดที่มั่นคงกว่าเดิมได้นะคะ ก็ต้องเป็นคนที่มี passion มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานต่อจากนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะ มาดูพลังงานเพิ่มเติมกัน Four of Wands นะคะ มีไพ่เดท ห้าเหรียญ ราชินีถือไม้เท้า เก้าไม้เท้าค่ะ โอ้โห ชาวธาตุดินค่ะ วันว่าช่วงนี้คุณก็ประเมินสถานการณ์เยอะ มีคนมามอง มีคนมาส่องคุณในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ เหมือนมีคนเข้ามาติดตามคุณอาจจะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย อ่า ทิศทางแนวทางอะไรต่างๆเนาะ มีเรื่องของพลังงาน passion เรื่องของพลังงานการไปต่อนะคะ step ต่างๆที่เกิดขึ้น มันจะมีความรู้สึกว่าบางอย่างมันเหมือนขาดหายไป บางอย่างไม่ได้รับการเติมเต็มความรู้สึกได้แบบอย่างเต็มที่ขนาดนั้น ให้พลังกายให้พลังใจของการ ending การจบกับอะไรบางอย่าง หรือว่าบางคนในช่วงเวลาเร็วๆนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนเก่าๆ คนที่จบไปแล้วนะคะ คนที่แยกย้ายไปแล้วเนี่ย เข้ามา เออ เข้ามาหาคุณด้วยในช่วงสเต็ปต่อจากนี้เนาะ อ๋อ ถ้าถามทิศทางพลังงานใช่ไหม คุณมองว่าคุณ คุณน่าจะได้เจอกับใครที่เขามี passion จริงจัง จริงจังค่อนข้างมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณ คนที่เขาแบบ มีพลังงานของการอยากไปต่อนะคะ แล้วก็เป็นการอยากที่จะต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงด้วย เหมือนคนคนนี้เขามองการไกลนะ หรือว่าเขาอยากที่จะแบบมีความสัมพันธ์ที่สามารถลงหลักปักฐานได้นะคะ มีความสัมพันธ์ที่มันตอบโจทย์พลังงานความรู้สึกได้ อืม แล้วก็ให้พลังงานที่มันดีต่อใจได้ประมาณนี้ เป็นสายแบบเน้นในการที่จะเจอความสัมพันธ์ที่จริงจัง เออ จริงๆก็เป็นเรื่องดี คือพลังงานคุณต่อจากเนี้ย มนว่าบางอย่างมันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์คุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่อย่างน้อยพอเราประเมินสถานการณ์ไป ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็มีทิศทาง หรือว่ามีพลังงานที่โอเค ถ้าเราประเมินแล้วมันดูภาพรวมดูโอเค ดูปลอดภัย มันว่าคุณก็พร้อมสำหรับการที่จะเดินหน้าการที่แบบจะไปต่อในเส้นทางนั้นๆ เนาะ อืม ประมาณนี้นะคะ ในเวที่ขึ้นมานะ เดี๋ยวเราขอไปดูในเรื่องของ เอ่อ พลังงานการ rebirth เนาะ แต่คิดว่ามีแนวโน้มอาจจะมีคนเก่าๆเข้ามาอยากฟื้นฟูพลังงานความรู้สึกกับคุณด้วยก็ได้ในช่วงเวลานี้ แล้วก็เรามองว่ามันก็จะมี passion บางอย่างค่ะที่มันจะปรากฏขึ้นมาเนาะ คือคุณจะรับรู้ได้ล่ะ ก็ลองสังเกตดูจากการกระทำ การ take action ของคนคนนี้ที่เข้ามานะคะ ว่ามันเป็นยังไง มันสามารถที่จะทำให้คุณต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงทางความสัมพันธ์ได้ไหม เนาะ อาจจะเรามาดูกันว่าถ้าในส่วนของแนวโน้มนะคะ เรื่องราวหรือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย มันจะเป็นไปในรูปแบบไหนนะ ขอเปิดเพิ่มเติมนิดนึง หนึ่งไม้เท้านะคะ Ace of Wands The Chariot Seven of Coins ค่ะ เจ็ดเหรียญ อัศวินถือถ้วยนะคะ หกเหรียญนะคะ ก็ค่อนข้างชัดไหม คือมนรู้สึกว่าตัวเขาเองก็อยากที่จะ แชร์ริ่งมุมมองทิศทางอะไรแนวทางต่างๆร่วมกันกับคุณนะ แล้วก็มีในเรื่องของการที่อยากจะมีช่วงเวลานะคะ อยากจะมีโมเมนต์ได้อัปเดตเรื่องราวนะคะ ได้อัปเดตความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะ ได้ออกเดท ได้ใช้แบบช่วงเวลาดีๆร่วมกัน เป็นทิศทางของการที่ได้แชร์ริ่งเรื่องราวอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็พลังงานทางความรู้สึก การสเต็ปของการวางแผนวางแผน การแชร์มุมมองต่างๆที่ก่อเกิดขึ้นเนาะ อ่า ทีนี้ทิศทาง Seven of Coins เจ็ดเหรียญ มนว่ามันจะเป็นการไปต่อ การมีเรื่องราวแนวทางของการกระบวนการเรียนรู้ในสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสมีแนวโน้มที่คุณจะได้ใช้ช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะในการศึกษาดูใจ ในการมีพลังงานในการได้เรียนรู้ได้ learning ซึ่งกันและกัน สเต็ปของการที่จะไปต่อหรือว่าแนวทางอะไรต่างๆ มันมีทิศทางที่คุณจะได้ใช้เวลา เออ มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันจะเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วฉับพลันทันด่วนแบบเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้น มันรู้สึกว่ามันจะค่อยๆเรียนรู้ใช้เวลาในการดีลกันดูกันว่า เออ ลักษณะพลังงานของแต่ละคน แนวทางทางความรู้สึกอะไรต่างๆ มันเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ประมาณนี้นะคะ มี step ของการวางแผนวางแผนนะคะ เป้าหมายปลายทางนะคะ อะไรที่มันรู้สึกว่า ตอบโจทย์พลังงานทางความรู้สึกหรือแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้น ก็คิดว่ามันเป็นแต่ละ step แต่ละขั้นตอนเนาะในการที่แบบจะก้าวไปเดินไปข้างหน้านะคะ พูดถึงพลังงาน passion พูดถึงการเริ่มต้นหรือการมีโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะ ที่มันจะปรากฏขึ้นในช่วง step เวลาต่อจากนี้เนาะ มนว่ามันมีทิศทางมีพลังงานอะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วคุณเองก็น่าจะได้ใช้ช่วงเวลาดีๆ ได้ออกเดท ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น มันมี moment ที่เป็น sweet time moment ที่เป็น romantic time นะคะ ขึ้นมานะจ๊ะ เออ หวานฉ่ำนะ อ่ะ มาดูกันว่าแล้วช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ พลังงานความรู้สึกของคุณจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการ ปรับพลังงานไปในทิศทางไหนนะ คุณจะรู้สึกยังไง แล้วก็ ไพ่อยากที่จะบอกหรืออยากที่จะให้คำแนะนำอะไรกับคุณไหม นะ ชาวธาตุดินมาดูกัน ไพ่ขึ้นพลังงาน The Moon นะคะ เก้าถ้วยค่ะ แปดถ้วย อัศวินถือถ้วยนะคะ หกเหรียญ หนึ่งเหรียญค่ะ เอาจริงมันมองว่าเนี่ยคือโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกหรืออะไรที่คุณจะได้แชร์ลิงมุมมอง แนวทางอะไรต่างๆออกไปนะคะ มันมีในแง่มุมของการที่ตัวคุณก็จะรู้สึกว่าเราเหมือน มีข้อเสนออะไรบางอย่าง เหมือนมี โอกาสบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราแล้วเราจะต้องเลือกพิจารณาตัดสินใจนะคะ ซึ่งบางคนมันก็มองว่าคุณเองน่าจะรู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีนะ โอกาสที่คุณจะได้แชร์ริ่งมุมมองอะไรต่างๆ แล้วก็ได้มีโมเมนต์ดีๆ อันเนี้ยขึ้นมาแบบใกล้เคียงกับพลังงานเซตไพ่กู๊ดคามาที่เราเปิดกันก่อนหน้านี้เนาะ เพราะมาทางอัศวินถือถ้วยอีกแล้วเมื่อกี้นี้ แล้วก็หกเหรียญก็ขึ้นมาอีกแล้ว ฉะนั้นมนรู้สึกว่าถ้าสถานการณ์ไหนถ้าคุณรู้สึก toxic อย่างแปดถ้วยขึ้นมาคุณไม่อยู่แน่นอนอะคุณรู้สึกว่า มันไม่ใช่พื้นที่สำหรับคุณนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะ เดินออกจากสถานการณ์ที่มันไม่ work เอ่อ เดินออกจากสถานการณ์ที่มัน ไม่โอเคหรือมันแบบไม่ไม่ดีต่อใจประมาณนี้คือเหมือนกับว่าถ้าเราไม่แมทชิ่งกับอะไรเหมือนว่าคุณไม่ได้เลือก ที่จะอยู่ในปลายทางตรงนั้นนะคะ สำหรับเวที่ขึ้นมาตรงนี้นะ ทีนี้ทิศทางพลังงานในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นมันมองว่า อยู่ในจุดของการที่คุณก็คงจะได้มีโมเมนต์ดีๆที่ปรากฏขึ้นในช่วงเวลา ต่อจากนี้เนาะแล้วก็ มีพลังงานที่เป็น โอกาสเข้ามานะคะ ฉะนั้นคุณเองจะมีการเลือกทำตาม follow สัญชาตญาณแล้วก็ ความรู้สึกของตัวเองด้วยในช่วงสเต็ปต่อจากนี้นะคะ เราก็ไปดูกัน แต่ไพ่ก็ออกมาบอกแบบก็เลือกได้ตามความฝันตามเป้าหมายปลายทางของคุณนะ คุณเลือกได้อะ เออ อยู่ในพลังงานที่มันดีแล้วกันนะ แฮปปี้มีความสุขเลือกพลังงานที่ดีต่อใจ ลัคนาราศีเมถุนนะคะ คนที่เขาอาจจะเข้ามาชาวกรกฎนะ มีอะไรอีกจ๊ะ ชาวพิจิกนะคะไพ่ขึ้นมา อ่ะ ตัวลูกเต๋าขึ้นมาแบบนี้ มนขออีกหนึ่งแล้วกัน ก็พิจิกและธนู โอเค ประมาณนี้อ่ะ ก็เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ อยากอวยพรนะให้ทุกท่านแบบได้พบเจอกับเรื่องราวความสุขสมหวังนะคะ ในเรื่องของความรักการงานการเงินความสัมพันธ์นะ ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ทุกคนมนฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะ ก็จะพยายามมาทำคลิปให้บ่อยขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีไลฟ์สดบ้างคอยติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ